กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่8ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่8ธันวาคมครับเลข5ตัว3 8 2 2 3 3 8 2 2 3เลข3ตัวบนออก2 2 3 2 2 3เลข2ตัวบนออก2 3เลข2ตัวล่างออก8 6 8 6ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่8ธันวาคมครับเลข5ตัว3 8 2 2 3 3 8 2 2 3เลข3ตัวบนออก2 2 3 2 2 3เลข2ตัวบนออก2 3เลข2ตัวล่างออก8 6 8 6ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่8ธันวาคมครับเลข5ตัว3 8 2 2 3 3 8 2 2 3เลข3ตัวบนออก2 2 3 2 2 3เลข2ตัวบนออก2 3เลข2ตัวล่างออก8 6 8 6ฟังอีกครั้งนะครับ